ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเจาะผลงานดิโอโก้ โชต้าแนวรุกตัวใหม่ลิเวอร์พูล หลังจากได้ติอาโก้ อัลคันตาร่ามิดฟิลด์ชื่อดังจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วลิเวอร์พูลยังเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคว้าตัวดิโอโก้ โชต้าปีกโปรตุเกสของวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทัพโดยเชื่อกันว่าค่าตัวอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ แน่นอนว่าการเข้ามาของโชต้าไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นตัวหลักของทีมในทันทีเพราะเป้าหมายของเจอร์เก้น คล็อปป์คือจะหาคนที่เป็นอะไหล่ชั้นยอดให้ 3 แนวรุกของทีมซึ่งวันนี้เราพาไปดูกันว่าผลงานของแข้งวัย 23 ปีมันดีมากแค่ไหน การยิงประตูฤดูกาลที่แล้วโชต้าทำประตูในลีกให้กับวูฟไป 7 ลูกจากการลงเล่น 34 นัดซึ่งถือเป็นการสานต่อจาก1ซีซั่นก่อนหน้านั้นที่เขาทำประตูในพรีเมียร์ลีกไป 9 ประตูได้เป็นอย่างดีทำให้เขาถือเป็นปีกที่มีความอันตรายในการทำประตูในระดับหนึ่ง ทั้งนี้สิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นมากขึ้นไปอีกว่าเขาเป็นปีกที่มีจังหวะยิงอันตรายสุดๆคือฤดูกาลก่อนเขามีค่าเฉลี่ยการยิงตรงกรอบอยู่ที่ 1.02 ครั้งต่อ 90 นาทีหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 37.7% ขณะที่ถ้าลองย้อนกลับไปในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เขามีเปอร์เซ็นต์ยิงตรงกรอบถึง 40.4% เลยทีเดียว การผ่านบอล 79.1% คือเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้าโดยรวมของโชต้าในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนโดยจุดเด่นในด้านการผ่านบอลของเขาคือการผ่านบอลระยะกลางที่เข้าเป้ามากถึง 82.8% ส่วนการผ่านบอลระยะไกลก็โดดเด่นเหมือนกันด้วยตัวเลข 76.2% นอกจากนี้โชต้ายังสามารถผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายเข้าเป้าได้ 39 ครั้งด้วยซึ่งถึงแม้จะ drop จากฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่ทำได้ 48 หนแต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่มากนักแถมเขายังมีจังหวะผ่านบอลที่เป็นจังหวะสำคัญถึง 32 ครั้งอีกขณะที่การครอสบอลของเขาเข้าเป้าทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน การเลี้ยงบอลแน่นอนว่านี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญแทบจะที่สุดของนักเตะในตำแหน่งปีกและต้องบอกเลยว่าซีซั่นก่อนดาวเตะชาวโปรตุเกสทำผลงานได้น่าพอใจ เพราะมีเปอร์เซ็นต์เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 57.6% หลังจากมีจังหวะเลี้ยงบอล 132 หนและสามารถเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ 76 ครั้ง การเลี้ยงบอลที่โดดเด่นของโชต้ายังทำให้ฤดูกาลก่อนเขาสามารถเรียกฟาวล์ได้ 60 ครั้งอีกด้วยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นปัญหาเรื่องการครองบอลนิดหน่อยเพราะว่าโดนคู่แข่งแย่งบอลไปจากเท้า 72 หนพอๆกับซีซั่น 2018 ถึง 2019 ที่มีตัวเลขด้านนี้อยู่ที่ 71 รอบ สื่ออังกฤษระบุว่าวูฟกำลังให้ความสนใจและมองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอเล็กซ์ อ๊อกเลด-แชมเบอร์เลนมิดฟิลด์ลิเวอร์พูล หงส์แดงเพิ่งคว้าติอาโก้ อัลคันตาร่าจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งยิ่งทำให้การแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในแผงมิดฟิลด์เข้มข้นยิ่งขึ้น อ๊อกเลด-แชมเบอร์เลนน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ยิ่งไปกว่าปัญหาการบาดเจ็บยังเป็นอีกปัจจัยที่ขัดขวางเขาอีกด้วยฤดูกาลที่แล้วแข้งวัย 27 ปีลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 30 นัดตัวจริง 17 ผลงานยิง 4 จ่าย 1 มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์แต่สมุนีเขาโชคร้ายบาดเจ็บเข่าตอนซ้อมทำให้ไม่ได้ลงเล่นในเกมเปิดฤดูกาล มินเดอร์รายงานว่าทีมหมาป่าให้ความสนใจ และจะใช้โอกาสในการลงเล่น พยายามคว้าแข้งทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีม ตลาดรอบนี้ทั้งสองทีมทำธุรกิจร่วมกันแล้ว 2 ดีล โดยที่ลิเวอร์พูลคว้าดิโอโก้ โชต้าไปร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมเงื่อนไข 45 ล้านปอนด์ ขณะที่วูฟได้คีจน่าฮูแฟร์ไปเสริมแนวรับด้วยค่าตัวรวมเงื่อนไข 13.5 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลคว้าอ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนจากอาร์เซนอลเมื่อปี 2017 โดยค่าตัวราว 35 ล้านปอนด์และเหลือสัญญาถึงปี 2023 แน่นอนว่าพวกเขาไม่อยากจะขาดทุนหากมีการดีลกันจริง คาร์โล อันเชล็อตติ นายใหญ่เอเวอร์ตันอารมณ์ดี แซวเตียโก้ อัลคันตาร่าลูกน้องเก่า ตัดสินใจเลือกทีมผิดที่ย้ายไปลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมของเขา ดาวเตะทีมชาติสเปนเคยร่วมงานกับอันเชล็อตติตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกระหว่างปี 2016 ถึง 2017 ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้มาเจอกันอีกครั้งในเมอร์ซีไซด์ โค้ชชาวอิตาเลียนกล่าวหลังมีการยืนยันว่าหงแดงปิดดีลสำเร็จว่าหัวใจผมพัง หัวใจผมสลายเลยนะ ติอาโก้คือเพื่อนของผม เขาเป็นนักเตะที่ดีงาม เป็นมิดฟิลด์ที่แสนพิเศษ ช่วงอาชีพของผมผมโชคดีที่ได้สอนนักเตะระดับท็อป และติอาโก้ก็คือหนึ่งในนั้นนะ สิ่งดีสิ่งเดียวของการเซ็นสัญญานี้ก็คือเขามาเป็นเพื่อนบ้านเท่านั้นเอง ผมคิดว่าเขาเลือกผิดทีมนะ เขาน่าจะเลือกทีมสีน้ำเงินไม่ใช่ทีมสีแดง ผมพูดขำๆนะ เขาเป็นนักเตะที่พิเศษ เป็นเพื่อนของผม เจอเก้นจะแฮปปี้แน่ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายตัวเก่งของหงแดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าการเตะไม่อาจหยุดเลโอเนลเมสซี่สตาร์เบอร์หนึ่งของต่างดาวบาร์เซโลนาได้ เมสซี่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังแจ้งความประสงค์ขอยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนากลับลงเอยด้วยการยอมอยู่ในถิ่นคัมป์นูต่อไป ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับข่าวลือเลย แต่เมสซี่จะช่วยยกระดับซิตี้ไปอีกขั้น โรเบิร์ตสันกล่าว พวกเขาเป็นทีมระดับโลกอยู่แล้ว แต่หากได้นักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปเพิ่มแล้วก็ เมื่อคุณเล่นเจอเมสซี่ คุณต้องคิด2ชั้น เพราะคุณไม่รู้เลยว่าเขาจะไปทางซ้ายหรือทางขวา มันทำให้เหนื่อยในด้านจิตใจมากกว่าร่างกาย บางครั้งผู้คนคิดว่าทางเดียวที่จะหยุดเมสซี่ได้ก็คือการเตะเขา แต่เขาก็กลับมาเอาบอลคืนไปได้อยู่ดี เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อ เมื่อเขาแขวนสตั๊ดไป ผู้คนจะได้เห็นตำนานของเขา เขาจะอยู่ในระดับเดียวกับดิเอโก มาราโดน่าและเปเล่ในฐานะนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา เส้นทางอาชีพของดิโอโก โชตานับจนถึงตอนนี้ ดิโอโก โชตากองหน้าสารพัดประโยชน์จะพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพที่มีในตัวเขาในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์หลังจากเซ็นสัญญาระยะยาวย้ายมาจากวูฟแฮมตัน โชตาเซ็นสัญญากับทีมแชมป์ที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์และเลือกสวมหมายเลข 20 กับทีมใหม่ กลายเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่หงแดงเซ็นคว้ามาร่วมทีมในฤดูกาล 2020-2021 อ่านโปรไฟล์ในอาชีพของนักเตะชาวโปรตุเกสก่อนจะมาถึงลิเวอร์พูลในด้านล่างนี้ ไปฟังโปรไฟล์ในอาชีพของนักเตะชาวโปรตุเกสก่อนที่จะมาถึงลิเวอร์พูล โชต้าเกิดในปอร์โตเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 1996 โดยก้าวแรกสู่เกมอาชีพของเขากับทีมใกล้ๆอย่างปากอสเดอเฟเรล่าที่เขาประเดิมทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 17 ปี เกมแรกของเขาเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ในโปรตุเกสคัพและกองหน้ารายนี้ยังทำได้ 1 ประตูและ 1 แอสซิสต์ พัฒนาการของดิโอโกเพิ่มขึ้นจากโอกาสลงสนามในเกมลีกช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลและเขาลงเล่นในลีกสูงสุด 8 เกมในฤดูกาลแรกและทำไป 2 ประตูในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เขาต่อยอดฟอร์มการเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยแสดงให้เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจน เมื่อเขาพลาดเกมพรีเมราลีกาและทำประตูครบ1โหลช่วยให้ทีมของเขาจบด้วยอันดับที่ 7 ความสามารถที่โชต้าแสดงออกมาทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากและเป็นทีมแอตเลติโกมาดริดที่คว้าตัวเขาได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 แม้ว่าเขาจะไม่ได้โอกาสลงเล่นให้ทีมจากสเปนแม้แต่เกมเดียว แทนที่จะเป็นอย่างนั้นเขาเกือบจะย้ายกลับบ้านเกิดในทันทีโดยเป็นการไปอยู่กับ FC ปอร์โตในสัญญายืมตัวที่เขาได้ร่วมงานกับนูโน่ เอสปริโตซันโตเป็นครั้งแรก ดิโอโก้ทำไป 8 เกมพรีเมร่าจาก 27 เกมที่ลงเล่นให้กับเดอะดากอนที่ได้รองแชมป์ตามหลังเบนฟิก้าในลีกแม้ว่าจะแพ้แค่ 2 เกมตลอดทั้งฤดูกาล เขายังรับประสบการณ์ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาลดังกล่าวโดยลงเล่น 8 เกมและทำไป 1 ประตูโดยเป็นเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ก่อนถูกเขี่ยตกรอบในรอบ 16 ทีมสุดท้าย หลังจากนั้นนูโน่อำลาปอร์โตและไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาได้รับการแต่งตั้งให้สานต่อความทะเยอทะยานในโปรเจกต์ของวูฟโชต้าตามโค้ชของเขามาที่โมลินิวส์หลังจากตกลงยืมตัวจากแอตเลติโกเกิดขึ้นอีกครั้ง มันเป็นความลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบตัวรุกรายนี้เป็นส่วนสำคัญในการพาวูฟออกจากเดอะแชมเปี้ยนชิพภายใต้การคุมทีมของนูโน่โดยสร้างสถิติทำประตูสูงสุดของทีมที่ 17 ประตูในดิวิชั่นที่พวกเขาเก็บได้ถึง 99 แต้มและคว้าแชมป์อย่างน่าประทับใจ ส่วนใหญ่เขาจะรับหน้าที่ทางฝั่งซ้ายแต่ยังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและตามแท็กติกที่วางไว้ โชต้าที่ย้ายแบบยืมตัว กลายเป็นการซื้อถาวรในปี 2018 และยังเป็น 11 ตัวจริงของสโมสรที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องตามความต้องการในลีกสูงสุด เขาและทีมประสบความสำเร็จในการก้าวขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างไร้ที่ติ ดิโอโก้ทำไป 16 ประตูตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาที่วูฟเก็บได้ 57 และ 59 แต้มตามลำดับโดยจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 7 ทั้ง 2 ฤดูกาล นักเตะชาวโปรตุเกสยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในยุโรปเพิ่มเติมในการเจอกับทีมชั้นนำโดยทีมของนูโน่ที่เริ่มต้นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โดยการลงเล่นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกในเดือนกรกฎาคมและสิ้นสุดมันใน 13 เดือนต่อมาในรอบก่อนรองชนะเลิศโดยการแพ้ต่อเซบีย่าทีมที่มาเป็นแชมป์ประจำรายการในท้ายที่สุด โชต้าทำไป 9 ประตูจาก 14 เกมของเขาในรายการนี้รวมถึง 2 แฮตทริกที่เขาทำได้ในเกมกับเบซิกตัสและเอสปันยอนที่โมลินิวส์ ในฤดูกาลที่แล้วดิโอโก้ยังได้ประเดิมทีมชาติชุดใหญ่เช่นกัน โดยลงเป็นตัวสำรองในเกมที่โปรตุเกสถล่มลิทัวเนีย 6-0 ในเดือนพฤศจิกายน และต้นเดือนนี้เขาทำประตูแรกในทีมชาติมาสดๆร้อนๆในเกมชนะโครเอเชีย 4-1 ตอนนี้นักเตะวัย 23 ปีก้าวมาอีกขั้นในอาชีพของเขา โดยร่วมงานกับทีมของคล็อปป์ที่พวกเขาพยายามจะต่อยอดจากการคว้าถ้วย 4 ใบ นับตั้งแต่มิถุนายน 2019 เจอร์เก้น คล็อปป์ยกย่องความเป็นมืออาชีพและความมุ่งมั่นเป็น 2 ปัจจัยหลักที่ทำให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ต่อยอดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูล ซาลาห์ทำไป 97 ประตูระหว่าง 154 เกม นับตั้งแต่ประเดิมสนามในแอนฟิลด์ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ที่เขาทำไปถึง 42 ประตู และรักษามาตรฐานการเล่นที่ดี ช่วยให้หงส์แดงคว้าแชมป์ใหญ่ 4 รายการ และก่อนเกมกับเชลซีทีมเก่า คล็อปป์ได้พูดถึงวิธีการรักษาฟอร์มการเล่นให้ดีต่อเนื่องของดาวเตะชาวอียิปต์ อย่างแรกคือเขาสมควรได้เครดิตในเรื่องนี้ คล็อปป์ตอบ หลายๆ เรื่องที่เราทำช่วยให้เขาเป็นนักเตะอย่างที่เขาเป็นอยู่ นั่นคือความจริงจากในฐานะทีม และเขารู้เรื่องนี้ดี แต่นอกเหนือจากนั้นคุณต้องมีคุณลักษณะเฉพาะตัวที่ต้องเสียสละเป็นอย่างมาก และในเรื่องนี้เขาไม่ใช่คนเดียวในทีมจริงๆ ที่ทำมัน แต่เขาทำมันด้วยเช่นกัน คุณถามคำถามได้เหมาะมาก เขาทำไปราวๆ 40 ประตูในฤดูกาลแรก และมีนักเตะหลายคนจะบอกว่ามันดีแล้ว และตอนนี้ลองคิดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ และเกี่ยวกับเรื่องที่จะให้ชีวิตดูดียิ่งขึ้น แต่มันไม่ใช่ชีวิตในสนามฟุตบอล ส่วนอื่นๆในชีวิต และชัดเจนว่าเขามองมันตรงกันข้าม เขายังคงความกระหาย เขายังคงความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ความขยันขันแข็งในเกมที่โดดเด่นมาก เขาเป็นสุดยอดมืออาชีพ นั่นคือความจริง และถ้าคุณเขียนหนังสือเกี่ยวกับวิธีคงความกระหาย เรื่องการฝึกซ้อมต่างๆ ที่เขากำลังทำ และเราทำได้ดีในระหว่างเกม นั่นคือหัวใจหลักอย่างหนึ่ง นักเตะทุกคนทำสิ่งที่คุณบอก มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่คุณต้องเห็นว่าตัวเองสำคัญอย่างไร เพราะมันจะส่งผลต่อความตั้งใจของคุณที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หรืออะไรแบบนั้น คุณอยากจะอยู่ในจุดสูงสุดของศักยภาพของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่เขาเป็น ตัวเลขนั้นน่าเหลือเชื่อมาก มันคือความจริง และผมยินดีกับเขามากๆ จริงๆในเกมนั้นกับลีด ผมพูดมันทันทีหลังเกม ใช่มันมาจาก2จุดโทษ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูเกม คุณจะพูดว่า เอ๊ะ 2จุดโทษและ1ประตู มันดีนะ แต่ถ้าคุณมองมันในเกมนี้ มันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในการทำ3ประตู 100% ไม่มีอะไรไปกว่านั้น ซึ่งใช่เลย มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดี หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนาน ไตโว่ อโวนิยี่ศูนย์หน้าลิเวอร์พูลย้ายไปอยู่กับอูนิโอนเบอร์ลิน ทีมจากบุนเดสลีกาด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล 2020-2021 นักเตะวัย 23 ปีเตรียมใช้เวลาตลอดฤดูกาลในเยอรมนี หลังจากตกลงย้ายทีมระหว่าง2สโมสรเรียบร้อยในวันเสาร์ที่ผ่านมา นี่จะกลายเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันในบุนเดสลีกาของนักเตะชาวไนจีเรีย ที่ลงเล่น 12 เกมในดิวิชั่นให้กับไมนซ์ในฤดูกาลที่แล้ว และทำไป 1 ประตู อโวนิยี่เป็นนักเตะชุดแชมป์โลก U17 ของฟีฟ่าในปี 2013 ก่อนหน้านี้เขาเซ็นสัญญาใหม่ระยะยาวกับหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 โดยย้ายมาเมอร์ซี่ไซด์ตั้งแต่ 3 ปีก่อนหน้านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ